สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธัญญาสัตพันธ์ ครูกศน.ตำบล ตัวแทนผู้เรียนหลักสูตรการจัดกิจกรรม กศน.ป้องกันภาวะซึมเศร้า คงสมรรถนะทางกาย จิต สมองของผู้สูงอายุ รุ่น 2 ห้อง 2 จังหวัดบึงกาฬค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอตัวอย่างการจัดกิจกรรมกระตุ้นสมองแบบรายบุคคลให้กับผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งวันนี้กิจกรรมที่เราจะนำเสนอคือกิจกรรมลับสมองประลองสีสันค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมก็คือเพื่อกระตุ้นความใส่ใจ การจดจ่อในกิจกรรม เพื่อสร้างความคล่องแคล่วในการเคลื่อนไหวมือ นิ้วมือให้กับผู้สูงอายุนะคะ และก็สร้างความเพลิดเพลินให้กับผู้สูงอายุไปในเวลาเดียวกัน นะคะ แต่กลุ่มเป้าหมายของผู้สูงอายุที่เราจะจัดในวันนี้ จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีปัญหาในเรื่องของความจำ สมองและความจำนะคะ ซึ่งก็คือผู้สูงอายุเป็นผู้สูงอายุที่มีความจำดีนะคะ แต่ไม่ชอบเข้าสังคม ในส่วนของการจัดกิจกรรมจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเชิญทุกท่านไปชมคลิปวิดีโอด้วยกันค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอกิจกรรมกระตุ้นสมองแบบรายบุคคลให้กับผู้สูงอายุนะคะ ชื่อกิจกรรมที่เราจะจัดในวันนี้คือลับสมองประลองสีสันนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของกิจกรรมในวันนี้ก็เพื่อกระตุ้นความสนใจ จดจ่อในกิจกรรม เพื่อสร้างความคล่องแคล่วในการเคลื่อนไหวมือ เพื่อความสนุกเพลิดเพลินนะคะ ซึ่งกลุ่มผู้สูงอายุเป้าหมายที่จะร่วมกิจกรรมในวันนี้ จะเป็นผู้สูงอายุที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีปัญหาเรื่องความทรงจำ แต่เป็นผู้สูงอายุที่ไม่ชอบเข้าสังคมนะคะ สื่อวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมในวันนี้ ก็จะมี สีไม้นะคะ สีเทียน แล้วก็จะเป็นแผ่นภาพที่เรา กำหนดมาให้ผู้สูงอายุเพื่อใช้ในกิจกรรมในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราจะเข้าสู่ การดำเนินกิจกรรมนะคะ วิทยากรก็จะแจกแผ่นภาพให้กับผู้สูงอายุ ท่านละ1ชุด ซึ่งใน1ชุดนี้จะมีแผ่นภาพอยู่5แผ่นด้วยกันนะคะ ได้ทุกคนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าได้แล้วนะคะ การทำกิจกรรม สีนะคะ ก็เอาไปใช้ด้วยกันก็ได้ แบ่งกันใช้นะคะ ในกิจกรรมลับสมองประลองสีสันในวันนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมที่ฝึก ให้สมองนะคะมีความใส่ใจ เพิ่มความสามารถในการใช้มือ นะคะ โดยที่วิทยากรนะคะ หรือว่าครูนะคะจะให้ผู้สูงอายุระบายสีตามแบบที่ครูให้เลือกดังต่อไปนี้นะคะ ดูที่แผ่นแรกนะคะ ดูที่เอกสารเลยนะคะ จะให้ผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ ระบายสี เห็นไหมคะว่าในโจทย์ จะมีช่องตัวเลข แล้วก็กำหนดว่าในแต่ละช่องที่มีตัวเลข ท่านจะระบายสีอะไร นะคะ ในที่นี้โจทย์ให้ว่าเลข1ระบายสีฟ้า เพราะฉะนั้นในช่องที่เป็นเลข1ให้ผู้สูงอายุทุกท่านใช้สีฟ้าระบายค่ะ มีสีฟ้าไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นสีฟ้าไหมคะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีสีฟ้าก็ให้ใช้สีที่ใกล้เคียงนะคะ ระบายให้เต็มช่องนะคะ ให้สวยๆเลยนะคะ เอาแบบ สุดความสามารถสุดฤทธิ์สุดเดชของแต่ละท่านเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะให้ทุกท่านระบายไปนะคะ จะเห็นได้ว่าช่วงที่ท่านระบายนะคะ จะได้ฝึกข้อมือไปด้วย ระบายให้อยู่ในช่องนะคะ อย่าให้ล้น
ล้นแล้วเนี่ยมันมองไม่เห็น
เนื่องจากว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่เราต้องใช้ฝึกสมองแล้วก็ความทรงจำไปในเวลาเดียวกันนะคะ แล้วก็ฝึกข้อมือ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าทำไมช่องถึงจะมีเยอะๆ และต้องระบายสีให้ถูกตามโจทย์ที่กำหนดให้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้จะให้เวลาระบายสีไปเรื่อยๆนะคะ ต่อจากเลข2ก็จะเป็นเลข3ท่านสามารถระบายต่อได้เลยนะคะ ถ้าเลข2เสร็จแล้วก็ระบายเลข3ด้วยสีชมพูตามที่โจทย์ให้มาเลยนะคะ และเดี๋ยวมาดูว่าสุดท้ายแล้วกระดาษที่เราระบายเนี่ยจะออกมาเป็นอะไร อาจจะเป็นรูปหรือจะเป็นอะไรตอนนี้เดี๋ยว ยังไม่เฉลยนะคะ เดี๋ยวให้อุบไว้เป็นความลับก่อน เมื่อยไหมคะ เมื่อยหรือยัง
ไม่ค่ะ
ถ้าเมื่อยแล้ววางดินสอก่อนค่ะวาง แล้วเดี๋ยวเราจะมาคลายเมื่อย แบมือขึ้นมาค่ะ แบแบบนี้ พับหัวแม่มือเข้าข้างใน พับได้ไหมคะ แล้วก็กำพับหัวแม่มือเลย กำแบกำแบสัก10 ครั้ง นะคะ ได้ไหมคะ หายเมื่อยไหม ต่อไปมือประสานกัน กำแน่นๆ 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 แล้วก็ค่อยๆลูดนิ้วออก กำแน่นๆ แล้วก็ลูดนิ้วออก ดีขึ้นไหมคะ
ดีค่ะ
ดีขึ้น ก็กำแบกำแบ แล้วก็ทำต่อค่ะให้เสร็จ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ แล้วดูผลงานตัวเองสิคะว่าน่าชื่นชมแค่ไหน น่าชื่นชมมากเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่าทุกท่านได้ทั้งความเพลิดเพลิน ได้ฝึกสมาธิสมองจดจ่อในสิ่งที่ทุกท่านระบาย แล้วก็เห็นผลงานของตัวเองว่าเป็นรูปอะไรนะคะ ขอโชว์ไปที่กล้องหน่อยค่ะ โชว์ไปที่กล้องทุกท่านโชว์ไปที่กล้องนะคะ ว่าท่านระบายรูปอะไร ปรบมือให้ตัวเองค่ะ วางชิ้นงานแล้วก็ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ค่ะในส่วนของการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ ทุกท่านน่าจะได้สิ่งที่คุณครูอยากจะให้ไม่มากก็น้อยนะคะ เราจะพบกันในกิจกรรมหน้าและเดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมดีๆ มาจัดให้ทุกท่านได้ร่วมอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเจอกันในกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ ค่ะจะเห็นได้ว่ากิจกรรมลับสมองประลองสีสันนะคะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมทางเลือกที่คุณครูสามารถนำไปใช้จัดกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุในท้องถิ่นพื้นที่ของตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมกระตุ้นสมองแบบรายบุคคล ซึ่งจะเห็นได้ว่าผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุก็คือผู้สูงอายุจะมีความใส่ใจจดจ่อในกิจกรรมนะคะ สร้างความคล่องแคล่วให้กับ การเคลื่อนไหวมือข้อมือนะคะ แล้วก็เกิดความเพลิดเพลิน แต่อย่าลืมว่ากลุ่มผู้สูงอายุที่เราจะ นำเข้าร่วมกิจกรรมก็คือเป็นผู้สูงอายุที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีปัญหาด้านความจำ แต่เป็นผู้สูงอายุที่ไม่ชอบเข้าสังคม ค่ะในนามตัวแทนของจังหวัดบึงกาฬรุ่น 2 ห้อง 2 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ